มันเนี่ยโค้งสุดท้ายทำให้เห็นนะครับ ว่าใครออกมายังไง เพราะคนที่ไม่เคยมีความคิดดีๆวิสัยทัศน์ในสมองแม่งจะตอบไม่ได้ แม่งก็เล่นตีโพยตีพายนู่นไปอ้างนู่นเอาคนนู้นมาเอาคนนี้มา คิดว่าคนเนี่ยจะเฮ
ใช่
เฮแล้วสนุกเปล่าฮะ ที่ไหนได้เสียชื่อหมดเลย
ค่ะ
คนสุพรรณนี่ก็บอกเลยว่า พออ้างชื่อบรรหารบนเวทีอันนี้ไปเลย นะครับ
โอ้โห
ไปเลยเอาไปเล่นเป็นเรื่องตลก
จริงๆนะ
นะฮะ
ใช่
และเป็นไงฮะเทปลับออกมาแถลงแล้วสจเป็นไงฮะสจออกมาพูดแล้วแล้วนายนั้นเป็นไงฮะประกาศศักดานายศักดาตายเลยหงายท้องเลยเนี่ยแน่นอนฮะ
อืม
นายศักดามาปฏิเสธไม่ได้แล้วไปแจ้งความบอกว่าหาว่าเขาแต่งเติมเขาไม่ได้พูด คุณแจ้งความเท็จอีก
อืม
การนี้ประกาศเต็มแล้วเพราะว่าวันนี้ผมบอกเลยเสียงคือนายศักดาแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวสจออกมานั่งแถลงเรียบร้อย
แจ้งความเท็จแน่นอน ใช่ อีกหนึ่ง ถูกต้องเพราะเขามีภาพพร้อม
วันนี้พรรคภูมิใจไทยไปไม่รอดนะฮะทุกอย่างมันเป็นจริงหมดจะขมวดเองจะใหญ่เองใหญ่โตเหลือเกิน
อ่าฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยเขาบอกไม่ต้องใบแดงนะครับมันยุบพรรคได้เลยงานนี้
อืม
มันไม่ใช่ใบแดงอย่างเดียวอย่ามาออกว่าต้องโดนโบดงใบแดงอันนี้มันไม่ใช่แล้ว นี่ลองเป็นพรรคเพื่อไทยดีเละเทะเลยเนี่ยแม่งเล่นกันไม่เลิกเลย
อืม
ใช่ป่ะ แต่พรรคเพื่อไทยวันนี้เขาเจนใหม่เขาวางแผนใหม่เขาไม่มีแล้วครับ
ใช่ถูกต้อง นี่
มันเนี่ยโค้งสุดท้ายทำให้เห็นนะครับว่าใครออกมายังไงเพราะคนที่ไม่เคยมี ความคิดดีๆวิสัยทัศน์ในสมองแม่งจะตอบไม่ได้ แม่งก็เล่นตีโพยตีพายนู่นไปอ้างนู่นเอาคนนู้นมาเอาคนนี้มาคิดว่าคนเนี่ยจะเฮ
ใช่
เฮแล้วสนุกเปล่าฮะ ที่ไหนได้เสียชื่อหมดเลย
ค่ะ
คนสุพรรณนี่เขาบอกเลยว่า พออ้างชื่อบรรหารบนเวทีอันนี้ไปเลย นะครับ
โอ้โห
ไปเลยเอาไปเล่นเป็นเรื่องตลก
จริงๆนะ
นะฮะ
ใช่
เดี๋ยวศรีหศักดิ์คุณก็เป็นแค่ทูตแค่นั้นแหละ
ใช่
คุณต้องไปถามทหารเขา
เป็นได้ก็แค่
คุณไปถามทหารเขาทหารเนี่ยเขาตึงกำลังเขารู้อยู่แล้วคุณไม่ต้องมาอวดเก่งแล้วคุณมาทีหลัง2 เดือนไม่ได้ทำให้คุณแม่งทำให้ไอ้นั่นนักหนาหรอก
ถูก เออ อ่าฮะ
นะอย่าขี้โม้ฮะอย่าขี้โม้มานั่ง2 เดือนแล้วหนีการซักฟอกเนี่ยแล้วคุณบอกคุณเป็นพระเอกส้นตีนเนี่ย
ถูก ถูก
บอกให้
ใช่
ทำบุญคุณให้กับชายแดนอย่างงู้นอย่างนี้2 เดือนมึงทำอะไรเป็นวะ
ใช
เขารู้จักหน้ามึงหรือเปล่า
่
โธ่มานั่งคุยอยู่ได้ว่าโอ้โหอันนี้เรื่องชายดงชายปัญญาหน้าที่ป้องกันประเทศเขาเป็นหน้าที่ของทหารกองทัพเขารู้ นี่เราลองกองทัพเราไม่ดีไม่แข็งดิป่านนี้แม่งให้เปิดด่านแล้วเพราะอะไรผลประโยชน์แม่งในด่านของพวกมันมีอีกเยอะแก่พวกเหี้ยๆทั้งหลาย
ใช่ เยอะ
ดีว่าทหารยุคใหม่เนี่ยเขาไม่สนแล้วเขาเอาดินแดนคืน แล้วเขาตึงกำลัง เขาไม่สนมึงมากูใส่
อ่า
แหม
เมื่อวานนี้
ไอ้เหี้ยอย่าไปห่วงไอ้ธุรกิจมืดธุรกิจเทากับไอ้เหี้ยฮุนเซนนู่นไอ้สัตว์
เออ
นี่บอกให้เลยนะมาฟังเรื่องคลิปอีกทีครับเขาบอกมีหลานย่าโมคนโคราชนะ ทอสองใบดีที่เบอร์โทรไม่ใช่ของศักดาบอกจะใช่หรือไม่ใช่แต่เป็นเสียงของศักดาคุยกับสจ มันไม่เกี่ยวกับเบอร์โทรหรอกครับ เขาอัดไว้เนี่ยยังไงก็เป็นศักดาครับเพราะสจออกมาพูดเองด้วยกับตัว เขามาแถลงนะครับมันยังไงก็ไม่รอดเขาบอกบางคนบอกกฎหมายไทยเดี๋ยวก็รอดไม่มีทางนะ วันนี้อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในโหมดของการเลือกตั้ง ตั้งแต่เดือนธันวาประกาศกฤษฎีกาเรียบร้อย มึงอย่ามาพูดว่าคนนู้นคนนี้จะมาเดี๋ยวก็รอดมันรอดยากนะหลักฐานมันมี
เสริมเติมนิดนึง
นะมันต้องไม่นั้น งานนี้จะยุบพรรคด้วยหรือเปล่า
เสริมเติมนิด นึง
แต่ผมเรียนไหมครับกับพี่น้องของเรานะเขาบอกต้องให้เข้าใจว่า มันเห็นเด่นชัดกฎหมายอย่างนี้เขามีไปแจ้งเขามีไปร้องทุกข์กันหมดแล้ว นะครับ
อืม
การแจกใบแดงของกกต.กลับให้นายศักดาเนี่ยผมว่ามันน้อยไป ต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเข้าขั้นยุบพรรคหรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนในพรรคเป็นถึงรัฐมนตรี
อืม
แต่มาใช้อำนาจพูดแบบนี้และเป็นคนสังกัดพรรคภูมิใจไทย คุณดูเอานะฮะ
ถูก
พูดเอาแค่พรรคเพื่อไทยพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ นายกอุ๊งอิ๊งพูดเพื่ออะไรเรียก uncle เพราะอะไรนายกอุ๊งอิ๊งเพื่อจะสร้างความสันติภาพแต่ก็โดนแกล้งโดยการอัดเสียง
อ่า
และก็บาตีโพยตีปลายของหลุดเก้าอี้
อือฮึ
แต่ดีว่านายกอุ๊งอิ๊งไม่ได้โดนตัดสิทธิ์นะครับไม่ได้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะบอกให้ก็ใช่ไงก็ผมถึงบอกไอ้คลิปนี้มันไม่รอดหรอกครับเพราะเขา
อืม เออ
มีเจ้าทุกข์อยู่แล้วก็เขาออกมาแถลงแล้วว่าเสียงของคนนี้
อืม
และจะไปปฏิเสธจะตอแหลไม่ได้หรอกครับแล้ววันนี้คุณจะไม่ต้องไปแค้นเขาหรอกครับเพราะคุณทำเป็นใหญ่โตเหลือเกิน
ใช่
ตอนอยู่พรรคเพื่อไทยก็เล่นแง่นู้นเล่นแง่นี้ยังไม่ทันอะไรไปอาหารจ่านี่แหละครับ
อือฮึ
สันดานโจร เนี่ยแหละสันดานแบบนี้นะ
อืม เมื่อวานนี้
คุณพีเคเดี๋ยวฟังก่อนคุณพีเคคุณไม่ต้องไปบอกหรอกครับว่าคุณเลือกคุณจะอยู่ภูมิใจไทยคุณก็ไม่ต้องเข้ามาดูครับไม่ต้องมาโชว์หรอกฮะ นะส่วนอีกท่านหนึ่งที่เขาบอกว่า
อ่า
ผมจะเลือกพรรคประชาชนแต่ขอเข้ามาฟังเพื่อความรู้ได้ความรู้เยอะเลยครับขอบคุณนะคุณสุวัฒนาจะเลือกพรรคประชาชนผมไม่ว่าแต่อย่าเข้ามาด่า
ยินดี
ครับบางคนที่เข้ามาบางทีมาพูดเอาเรื่องไม่จริงมาพูดนู่นมาพูดนี่นะเพราะฉะนั้นผมบอกเราสถานีคนเสื้อแดง
ใช่
นะครับแต่คุณเอามาพูดนู่นมาด่านี่มาด่านายกทักษิณมาด่าตรงนี้มาด่าคุณอย่าเข้ามาด่า อยากไปด่าไปด่าในที่ของคุณไม่ต้องเอาเข้ามาด่าในที่ของผม ผมก็สามารถบล็อกออกแล้วก็ด่าแม่มึงกลับได้หมดเพราะผมไม่กลัวอยู่แล้วเสือกให้ผมเข้ามาด่า นี่มันเป็นช่องของพวกผม
อืม
นะอย่ามาเสือกเข้ามาก็แล้วกันแต่ถ้าใครอยากมาฟังดีๆแล้วมีเหตุผลเข้ามาถามได้ถามผมตอบถามเหตุผลผมตอบให้
ใช่ นะ ใช่ ใช่
แต่ถ้าถามแบบประเภทกวนตีนนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ
นะนี่พูดให้
อ่า เนี่ย
ผมก็เป็นคนค่อนข้างจะกวนผมมาเป็นคนค่อนข้างจะกวนส้นตีนด้วยบอกให้ชอบใครกวนตีนมาก็กวนตีนกลับอ่ะ
อย่างพี่คนเนี้ย
แล้วไม่กลัวด้วยบอกให้ แล้วไม่ได้เป็นนักเลงอ่ะแต่ชื่อเขาบอกให้เองว่าแต่งตั้งมาเป็นนักเลงประชาธิปไตย ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ตลอดต่อสู้มาในเรื่องประชาธิปไตยมา20
ค่ะ
ปีเกือบ30 ปี นะวันนี้ต้องพูดให้เข้าใจเลือกตั้งกี่ครั้งกี่หนก็ยังเชื่อแล้วก็ถือทางพรรคเพื่อไทย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเอาต่อเลยครับคนดีเขาไม่ติดคุกแล้วแต่เขาถูกกลั่นแกล้งฮะไม่ต้องถามหรอกครับ
อืม ไอ้วีรยุทธ์ เออ นะก็เขาติดคุกเพราะการเมืองไงคุณไม่รู้เหรอ
คุณอะไรวิยุทธ์อะไรเนี่ย อืม
ไอ้วีรยุทธ์อย่าแกล้งโง่ค่ะ
ไม่ต้องเสือกนะฮะมึงก็ยังปากหมาเข้ามาอีกนะไอ้วีรยุทธ์ที่อะไรเนี่ย
นะ วีรยุทธ์อย่าแกล้งโง่ดิ
ไปเหอะไปอยู่ของมึงเหอะนะ วิยุทธ์ก็ชื่อวิยุทธ์
อ่าฮะ วิยุทธ์เหรอ
นะครับ คุณชัดเสื้อแดงรวมกันเลือกอาจารย์เชนแน่นอนใช่ครับเนี่ยผมใส่ทุกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าคูหาผมก็จะใส่เสื้อแดง แต่เขาบอกห้ามติดเบอร์จริงป่ะ คุณอย่าจำกัดสิทธิ์คนเขาเกินแต่เวลาคุณน่ะให้เขาให้ไปตรวจตาเรื่องการทุจริตมึงไม่เอาดีแต่เห่าแม่งอยู่ในรู
ใช่ ตอนนี้
ไดโนเสาร์เว้ย ถ้าใส่เสื้อที่มีถวายความอาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมพูดแค่นี้นะเราเข้าใจ นะใส่ได้หรือเปล่า
เสื้อถวายความอาลัยก็ได้นี่เสื้อถวายความอาลัยเป็นไรเป็นไร
แล้วถ้ามีเบอร์อ่ะ มีเบอร์เป็น
อ๋อถวายความอาลัยที่
รัชกาลที่9
ในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหม
ใช่ เอาผมก็จะถามกกต.ทำไง
เออ แต่เขาพูดขึ้นมาว่า
คุณจะตอบยังไงเดี๋ยวคุณจะพูดเรื่องส่วนตัวของพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยอย่าลืมนะ คนเราบางคนเขามีเสื้อกีฬาเขามีอะไรเขาก็ใส่มาบางคนเขาก็ได้มีเงินทองที่จะไปซื้อเสื้ออะไรมากมาย มันไม่ทำให้ชิบหายหรอกครับบอกให้ คนที่ใส่เสื้อกีฬามาไม่ทำให้การเลือกตั้งชิบหายหรอกครับ
อืม
ไม่ได้เป็นกระแสอะไรหรอกครับ แล้วคุณจะบอกเขาชี้นำแต่ไอ้เหี้ยเขาชี้นำไปจับเนี่ยมึงไม่ไปอ่ะ
เออใช่ใช่
มึงยังเข้าข้างกันอยู่ได้สันดาน พูดแล้วก็เจ็บใจแทนประชาชนว่ะ ไอ้เหี้ย
คือบีบประชาชน
บังคับทุกชนิดไอ้สัตว์ไปออกทีวีสรยุทธ์ก็ออกมาถ้าใครไม่เชื่อมั่นกกต.ก็ไม่ต้องมาเลือกตั้งไอ้เหี้ยมึงพูดได้อยู่คนเดียวเหรอไอ้สัตว์
อ่า
ไอ้แหวงพูดได้คนเดียวเหรอ
อืม
มึงใหญ่มาคนเดียวเหรอไอ้แหวงอ่ะ ทำไมพอถ้าผมเรียกกกต.อย่างเลขาผมเรียกไอ้แหวงทำไมผมเรียกไม่ได้ผมไม่ประชาก็จะเรียกอ่ะ
อืม
มันผิดตรงไหนผิดกฎหมายอ่ะเรียกไอ้แหวง อ้าวถ้าผมใส่เสื้อนายกทักษิณที่เขาถามมาผมใส่เสื้อผมรักนายกทักษิณผมใส่อ่ะ
อืม
มันจะผิดกฎหมายตรงไหนอ่ะ นายกทักษิณถูกจองจำอยู่อ่ะทำไมอ่ะ เลือกตั้งเข้าคูหาถ้าไม่ใส่เสื้อโดนเจ้าหน้าที่ไล่แน่นอนก็นี่ไงก็ในเมื่อผมใส่เสื้อสมมุติผมใส่เสื้อตัวนี้ไปอ่ะ
เออ
แล้วก็บอกไม่ให้อ่ะมีเบอร์ไม่เข้าก็ถอดเสื้อแม่งเลย
แล้วก็เดินเข้าไปเลือกตั้ง
เดินแม่งก็ไปเลือกตั้งกูมีบัตรประชาชนกูไม่ได้บ้า
อ๋อพอมึงทักกูปุ๊บว่ากูผิดกูก็ถอดเสื้อตรงนั้นเลยแล้วกูก็เดินเข้าไปเลือกตั้งแล้วค่อยออกจากคูหามาแล้วใส่เสื้อใหม่
ถอดเสื้อแม่งเลย แล้วก็กูให้ใส่ ทำไมอ่ะ ถูกไหมมันต้อง
ได้เห็น
มองมันต้องให้สิทธิของประชาชนเขาว่ามันไม่ได้มีปัญหาหรอกใส่เสื้อ สมมุติผมใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาผมติดรูปติดตรงนี้เป็นว่า ชื่อของสมมุติชื่อของศูนย์หน้าแมนยู คุณย่า
อืม
ผมติดเบอร์มา ผมเอาเบอร์ของ เฟอร์นัน หรือคาเซมิโร่มาไอ้นี่ผมผิดเหรอเสื้อแมนยู
เออ
ไม่ได้เลยอ่ะ เห็นไหม ผมถึงบอกนี่ไง
เออ อ๋อนี่ไงมีพี่เขาเขียนมาว่าเรารักรัชกาลที่9มีเลข9 ใช่ไหมเออได้ไหม
เออ อืม คุณจะห้ามไหมล่ะ คุณออกกฎแม่งถึงกี่วันเลยจะมาออกกฎนู่นกฎนี่แต่มึงแม่งนั่งเทียนพูดกันอยู่ทั้งนั้นน่ะ
อืม
มึงมาดูแหกตาดูประชาชนเขามั่งดิ คนที่เขาระดับรากหญ้าเนี่ยที่เขาจะไปเลือกตั้งเขาจะใส่เสื้ออะไรไปเขาได้เสื้อฟุตบอลเขาก็ไปฟุตบอลไอ้บางคนเล่นกีฬาอยู่ก็แม่งเอามาเสื้อกีฬา แล้วมึงจะมาห้ามว่าไม่ให้ใส่เสื้อ หาไปการชี้นำเบอร์พ่อมึงเนี่ยคิดกันอย่างนี้เหรอวะไอ้สัตว์ที่ทุจริตมึงไม่เอา
อ่า